จ้า เซียนหนองคาย
ฝืดไปฝืดไป
<laughs> โอ้ยเนาะไปจังสั่นเนาะสองศูนย์พะนะ
เป็นจังไดหวยคือเป็นจังซั่น
โอ้ย สัญจรเฮาสู่เฮาบ่ได้งวดนี้เป็นจังใดเลขไปจังสั่นเนาะ
เลขมันก็จะหนีจากคำนวณคักแท้
หนีคักหนีแน่เนาะจนบ่ได้สนเลยเนาะ
หนี บ่แม่นแต่เสี้ยนเลขผู้อื่นก็คือกัน
หนีทุกเซียนจ้าเลขไปไปเบิดเลย
เพราะมันก็เป็นไปแบบ แบบพลิกฝ่ามือเลยอะ
แม่นจ้าเอาบ่เป็นหยังดอกเฮาสู่ต่อตามต่อสูตรหวยคำนวณเนาะเอาไหม
ว่าอันเว้าก็ให้จมสู่ฟังแหน่ซั่นดอกมันก็ปวดแท้ซั่นดอก
จ้า อดบ่ได้เนาะให้จมซะเถาะ
จมซะถอย เอฟ ซี อย่าว่ากันเถอะวันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอยู่เดี๋ยวเห็นแตะกอนหมู่อยู่
จ้า อืม ตามต่อ
อ่าเดี๋ยวเห็นอยู่เอาสิแก้มือให้เด้อบัดนี้เด้อ
เดี๋ยวเห็น แก้มือใหม่แก้มือใหม่เฮาไปตามต่อตามสูตรนั่นล่ะมีเข้ามีหลุดค่ะ
อยู่ตารางอยู่ตารางดั้งเดิม
อันนี้บนเนาะสูตรตารางดังเดิมเฮาเนาะ
อาจจะบนล่างกันมันกับคนละตัวอยู่แต่ว่ามันลงบ่ได้มันเตรียม มันกับล่างมันอีกตัวนึงเอาบนละละ
จ้า ค่ะ
เอาเอาเอาไม่ตารางไม่ตารางแถวบน
ในตาราง จ้าในตารางแถวบนจ้า
แปดสามสี่
มีแปดมีสามมีสี่
เดี๋ยวล่างแบบมีหาเนี่ยเด้ตัวเขาสร้างมันนะ
จ้า
มีหามีหกมีศูนย์
มีห้ามีหกมีศูนย์
เออสร้างมันมันมาเลยในงวดนี้
เออมาเลยเรียนพ่อบอกมาเลย
เอาเลขวิ่งเลขแล่นบานในสองตัว
จ้า
วิ่งไปที่เจ็ด รองสอง
จ้าเจ็ดรองสอง
อ่าอ่าอ่า
จ้า
อันนี้จับปูเนาะ
ค่ะ
รับเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์
อ่ารับสองละ สองห้าสองหกสองสาม
สองห้าสองหกสองสาม
เลขบ่งาม มันลอยออก
อืมจ้า
มาลักษณะทางนี้ เอาสามตัวสามตัวสามตัวตัวเอา
จ้า
สามหกสอง
สามหกสอง
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่
เอาขีดเส้นยังไงนะห้าเจ็ดสี่เนี่ย
ห้าเจ็ดสี่นี่
มันเป็นจังไหนเนี่ย เออมันจะเป็นจังไหนเนี่ย
จ้า
ขีดเลย
อืม เน้นเน้นเป็นบ่จ้า
เด่นรถแล่นปุ๊บรถบานเนี่ยเราตาไปใช้รถบานเนี่ย
จ้าห้าเจ็ดสี่เนี่ย
แมน
อืม
เอาไปที่สองตัว
สองตัวจ้า
สองหาอย่ากลับอย่ากลับเด้อสองหาหาหนึ่ง
สองห้า
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
นำเข้าไปพี่น้องพ่อไว้แล้ว
จ้า สี่
นั่นละน้ำเข้าไปเลยเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์นี่แหละ
อืมค่ะโอ้บักสองหาสองมันสิมาอีกบ่นี่
อ้าวมันจะเป็นตัวกลับอยู่เดิมเบาก็ได้มันมีสองมันนี่
จ้ามันบ่แน่นอนเนาะ
ครับเนี่ยสามหางนั่นแหละมันใจก็กวนมูเลย
อืม จ้าสามหางนี่ละเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสองห้านี่ละสามคู่นี่ฝากไปจับฉลากกินแบ่ง
ครับ
จ้า ห้านี่สิอยู่หลักร้อยว่าเถาะห้าเจ็ดสี่
อ่าบานนี้มันลักษณะมันมาแบบบางอย่างได้บางอย่างมันมา สามสอง สามห้าสองได้บางอย่าง
จ้า
แต่ว่าคนคนเอามันมองขามเนาะ
จ้า
เอาสามตัวตรงๆเลย
อืมลักษณะมันมาจังซี่เห็นบ่
มันมาคือหาเจ็ดสี่
ค่ะ อืม
บางอย่างมันบางอย่างมันจะมาสามห้าสอง
คือเฮามองข้ามบ่ว่าเฮาคิดว่าสองกับห้านี่บ่มาแท้ๆ
แงนผาดผาดตารางลืงๆอยู่
อืมค่ะ
ก็นั่นแหละถ้ามันออกแล้วมันก็เห็นเนาะ
แม่นอยู่กะจอบเบิ่ง
โอ้สุฟังดูดอกอืม
ค่ะสูตรหวยคำนวณเนาะกะแบบบ่รู้คือกันว่าสิออกตัวใดเฮาก็คำนวณตามสูตรว่าเถาะ
ครับมันเข้ากับไปเล่นใส่แปดใส่เก่าบุญเนาะเอาขามมันไปขามไปขามมาอยู่
แม่นอยู่จ้ะมักหลายบักแปดกับบักเก้าว่าแต่ติดแปดติดเก้ามักคักเลขอ่ะ
เดี๋ยวออกมาหงายท้อง
โอ้ย มันไปตามสูตรตามคองเนาะ
<laughs> งั้น
มันผัดแหวกไปจังสั่นแหวกแหวกสูตรแหวกหยังไปเลยออกไปจังสั่น
โอ้มันออกมันออกเสี้ยนหงายเงือบเลยวะ
อืมค่ะ แต่ก็นั่นล่ะเนาะให้
เนาะ
เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งตั้งต้นใหม่งวดนี้บ่ได้สัญจรดอกออกอยู่หม้องเก่า
ถ้า ถ้าเป็นตามห้อยคือบางอย่างนี่ ห้าเจ็ดสี่เลยพี่น้อง
จ้าอัดโหลดผู้ใดทุนน้อยเม็ดเดียวนี่ล่ะเอาแข็งๆจ้า
ครับ เท่านั้นเราก็ต้องร้อยหางล่างนะค่อยมาตามไหมจะสามหางก็
จ้า จ้าเฮาค่อยสิจอบซองเลขล่างอีกต่างหากเด้ออันนี้ก็เอาชุดบนไปก่อนเนาะ
ครับครับความบาดเพิ่นรถ
จ้า ค่ะค่ะเดี๋ยวว่าปล่อยตะตองวดเดี๋ยวสิหลงสิลืมอีกอะสิจ้อๆหรือว่าจักมือสองมือลงเลขล่างเนาะค่อยมาโค้งสุดท้ายรวมเว้าสู่ฟังทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเซียน
ครับครับครับ
ค่ะค่าฝันค่าหยังเอ้าจ้าบ่รบกวนเวลางวดนี้เฮาสู่เขาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า เอฟ ซี ตามต่อจ้ะตัวเลขเซียนหนองคายงวดวังหันหลุดคักหลุดแน่งวดนี้ตามต่อจ้ะเพิ่นปล่อยมาแล้วจ้ะ ฝากขอโทษ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะมีเขามีหลุดจ้ะพิจารณาเบิง สูตรดำเดินเลขในตารางเด้อค่ะชุดบนค่ะเลขในตารางแถวด้านบนมีแปดมีสามมีสี่แถวด้านล่างมีห้ามีหกมีศูนย์จ้ะวิ่งเจ็ดกับสองเด้อค่ะ เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สองห้าสองหกสองสาม เน้นหนักไปที่เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์และสองห้าจ้ะ สามตัวสามหกสองห้าเจ็ดแปดและห้าเจ็ดสี่หนักที่สุดค่ะไปหาจับฉลากกินแบ่งไว้คือห้าเจ็ดสี่ จับไว้ได้เลยค่ะ อ่าหนวดวังหันจ้ะหลุดคักหลุดแน่พี่น้องค่ะหลุดหอดในตารางจ้ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ เพิ่นก็ปล่อยมาแล้ว อันนี้เป็นชุดบนสุดดั้งเดิมเนาะค่ะ เจออาจารย์ล็อกค่ะ สัญจรสู่เขาบ่ได้ออกสองศูนย์ไปจังสันค่ะสามหาสองไปจังสันเนาะค่ะ เอาว่าเป็นหยังค่ะสู่ต่อจ้าล้อเหล็กลางเด้อค่ะ อันนี้เป็นชุดบน รอฟังทางเซียนว่าเพิ่นจะปล่อยตัวใดมาค่ะ ก็เอาชุดบนไปก่อนไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ เนาะค่ะห้าเจ็ดสี่สามตัวเม็ดเดียวจัดได้เลยค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจค่ะเซียนหนองคายเป็นบอกอีหยังเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอจ้า แคปหน้าจอนะคะนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายไสสำนักเบิ้งนะคะว่าตรงกันบ่ค่ะ เจ็ดนี่วิ่งเจ็ดนี่ไปตรงกับเซียนบุรีรัมย์อ่าคนฝันแม่นๆดูดิจ้ะ เพิ่นให้เลขเจ็ดมาตัวเดียวโคโล เอาบ่แน่นอน เนาะค่ะหรือบักเจ็ดสองสี่กอดคอกันมา อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังจ้ะ ผู้ใดอยากติดตามติดต่อเนาะค่ะทางเซียนหนองคายได้โดยตรงกับ ไอ ดี ไลน์ นี่ค่ะในคลิปนี้เป็น คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ทางเซียนหนองคายโดยตรง ติดต่อสอบถามเพิ่นได้เนาะค่ะทักทายเพิ่นได้ส่วนตัวจ้ะ เอาคลิปนี้เฮงปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ